หมูสนามจริงสิงห์สนามซ้อมน่ะมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ จริงๆแล้วผมบอกเลยครับว่านักกีฬาบางคนเนี่ยซ้อมไปโคตรดีเลยฮะแต่พอไปแข่งจริงๆเนี่ยพังนะครับ เพราะว่าเรื่องคือเวลาสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในการฝึกซ้อมนะครับ กับการแข่งขันเนี่ยจริง ๆ แล้ว ดีกรีความเข้มข้นมันไม่เท่ากันหรอกครับนะครับการในการฝึกซ้อมเนี่ยความเจ้มจนนะฮะมันจะน้อยกว่านะครับกว่าการแข่งขันเพราะการแข่งขันเนี่ยมันจะมีปัจจัยต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นสิ่งเร้าจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นความอยากได้อยากมีอยากชนะไม่อยากแพ้ของนักกีฬานะครับ รวมถึงการที่นักกีฬาอีกฝั่งตรงข้ามก็มีเรื่องนี้ครับ ดังนั้นมันเลยเป็นการ challenge เป็นการสู้กันในเรื่องของความคิดอันที่แรกนะครับ อันที่ 2 เป็นการสู้กันในเรื่องร่างกาย ใครทำร่างกายมาดีกว่ากันก็จะมีความได้เปรียบ อันที่3นะครับใครมี เรื่องของใครมีทักษะที่ดีกว่าก็จะมีความได้เปรียบเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับ การแข่งขันมันจะมีความเข้มข้นที่สูงมากนะครับ ไม่ว่า สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นปัจจัยตัวแปรภายในที่เป็น internal factor แล้วก็ external factor เอาเข้ามาเจอกันครับ แล้วมาแข่งกันมา เรียกว่า เอาทั้งสองอย่างมาเจอกันครับ ดังนั้นนักกีฬาจึงมีการไซส์ในจิตใจของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมีการปั่นป่วนค่อนข้างเยอะครับ เมื่อแข่งแล้ว นะครับ ไปเจอสถานการณ์ที่คู่แข่งเริ่มดีกว่า ตัวเองเริ่มกลัวแพ้นะครับมากขึ้น ไม่สามารถที่จะ control ความคิด control ร่างกายควบคุมมันไม่ได้เลยครับ ผมเคยพูดแล้วครับ ในการแข่งขันนักกีฬาจำเป็นจะต้องมี 1 คือมีสมาธิมีสติที่ดี 2 มีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับ กล้าที่จะบวกกล้าที่จะสู้นะครับ และตัวที่ 3 เรื่องที่สำคัญคือการควบคุมอารมณ์ครับควบคุม ร่างกายให้ได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่จำเป็นที่ต้องมีนะครับ ดังนั้นถ้าท่านอยากให้นักกีฬาทำอะไรให้เกิดขึ้นในการแข่งขันให้ได้นะครับ เอาชนะอุปสรรคให้ได้ท่านจำเป็นที่จะต้องสร้าง pattern หรือวิธีการฝึกให้เกิดขึ้นในการฝึกซ้อม ให้เยอะๆ หลาย pattern เอาเข้าไปครับ เพราะว่านี่คือข้อมูลที่เอาเข้าไปครับ ยิ่งนักกีฬามีข้อมูลมากเท่าไหร่ นักกีฬาก็จะสามารถ ฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ และเขาจะไม่ช็อกเมื่อเวลาเจอ สถานการณ์ต่างๆ ที่ไม่เป็นไปตามที่คิดนะครับ ดังนั้นลองเอาไปฝึกเอาไปทำดู ครับผม